สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Mobile Society ค่ะ
รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีให้เพื่อนๆได้รู้ทันกันอย่างแน่นอนครับ
อ่าวันนี้ช่วงแรกก็มีอะไรคะพี่แบม
ช่วงแรกของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูโทรศัพท์มือถือครับของ Sony นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยกับ
ค่ะ
Sony Xperia แซด ทู นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มาอย่างเดียวนะครับ มาพร้อมกับแท็บเล็ตนะครับกับ
ค่ะ
แซด ทู Tablet อีกด้วย
ช่วงที่สองนี้คือแนะนำแอปเกี่ยวกับการเต้นออกกำลังกาย
และในช่วงที่ สาม ของเราครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกับ Sony Band นี่เป็นสายรัดข้อมือนะฮะที่อัจฉริยะมาก
Sony Band
ๆ สามารถตรวจจับข้อมูลของร่างกายเราได้ครับ ทั้งหมดนี้เจอกันได้แน่นอนในรายการ Mobile Society ครับ
Mobile Society
มาอัปเดตข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ ข่าวแรกของเรานะฮะอยากให้น้องปอเดาก่อน
ค่ะ ว่า
ว่าประเทศไหนเนี่ยซื้อแอปมากที่สุดในโลกให้เดาดู
อ๋อซื้อแอปเหรอก็ต้องเป็นประเทศที่แบบไฮเทคนิดนึง ประชากรเยอะๆ อย่าง ยู เอส เอ สหรัฐ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
อืม เอ้า
แต่ไม่ใช่ครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีประชากรถึงประมาณ
แล้วประเทศ ไหน อืม
สามร้อย ล้านคน
ค่ะ
แต่ในทางกลับกันครับ เกาะเล็กๆ อย่างญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งมีประชากรแค่หนึ่งในสามของสหรัฐอเมริกา
ใช่ ทำไมคะ
มียอดซื้อแอปมากที่สุดในโลกแซงสหรัฐอเมริกาไปเรียบร้อยแล้ว
แซงไปแล้วทำไมคะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย
มันเป็นเพราะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นมียอดขายซื้อสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ
มากขึ้นอ๋อ มันก็น่าอยู่แหละ เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศเทคโนโลยีอยู่แล้วค่ะ
คือไม่ใช่แค่ดาวน์โหลดฟรีนะครับแต่ว่าถึงกับซื้อแอปพลิเคชันเลย
ค่ะอ๋อ
รวมถึง in-app purchase ด้วย ก็คือพวกฟีเจอร์
อืม
accessory ต่างๆ ในตัวแอปเพิ่มเติมก็ซื้ออีกด้วย
ค่ะ
มาดูข่าวที่ สอง กันบ้างดีกว่าครับน้องปอครับ
ค่ะดีค่ะ
ดูระดับ NASA กันเลยดีกว่านะฮะที่สหรัฐอเมริกาครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยนะพยายามจะสร้างเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
Jet Shoe
เจชู
หรือว่ารองเท้าไอพ่น
รองเท้าไอพ่นอ๋อ เหมือนกับที่เราเคยเห็นตามหนังวิทยาศาสตร์หนังไซไฟ science fiction อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง หรือว่า Iron Man อย่างนี้เขาเนี่ยพยายามคิดค้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ โดยคุณจอห์นเบิร์ตนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ใน
ค่ะ
NASA ครับ แล้วก็เขาพยายามคิดค้น
อืม
Jet Shoe เพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่ออะไรคะ
เวลาเขาออกไปนอกโลกเนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาต้องการให้ใช้รองเท้าแบบไอพ่นหรือว่า Jet Shoe เนี่ยเพื่อที่จะให้
เจชูเนี่ย เดินทางได้สะดวกใช่ไหม เพราะว่ามันในสภาวะที่ไร้น้ำหนักใช่ไหมคะรองเท้าเจ็ตชูตัวเนี้ยก็จะแบบเหมือนกับเป็นตัวช่วยให้เราเดินเด้งดึงเด้งดึง
ใช่ ครับ ช่วยส่งแรง ส่งแรงได้
บนอวกาศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ เทคโนโลยีนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เอาออกมาใช้แบบจริงจังนะ
อืมค่ะน่าเสียดาย
เราก็ต้องคอยติดตามกันดูนะครับว่า
ใช่ค่ะ
NASA เนี่ยสุดท้ายแล้วจะสร้าง Jet Shoe ให้เราได้ใช้กันหรือเปล่า
ค่ะ เมื่อกี้พี่แบมพูดถึงไอรอนแมนใช่ไหมคะ
ครับ เอออ่ะ
นี่กองทัพสหรัฐอเมริกา เขาจะทำชุดเกราะไอรอนแมนขึ้นมาเพื่อช่วยในการรบ
ครับ คือเขาเนี่ยได้มีการวิจัยแล้วก็พัฒนาชุดเกราะอันนี้ ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง
ใช่ค่ะ
Iron Man เนี่ยแหละ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับที่เป็นคนแล้วก็ใส่ชุด แล้วก็มีข้อมูลคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ
มีกล้องติดนะฮะ แล้วก็มีข้อมูล feed กันเข้ามานอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญแน่นอนใช้ในที่รบก็ต้องมีอาวุธ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ต้องมีอาวุธอยู่แล้วแล้วเขาบอกว่าจะพัฒนาไอ้เกราะไอรอนแมนตัวเนี้ยภายใน
อ่า อ่าฮะ
ห้า ปี
โอเค
ข้างหน้าให้มันสำสำเร็จขึ้นมาได้จริง ๆ อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันน้องปอ
อืม
เราลากันตรงนี้
ห้าปี <laughs> อะไรแล้วเหรอ
เราลากันตรงนี้พี่ไป
จะไปไหนคะ
สมัครเป็นทหารของสหรัฐอเมริกาก่อน
อ๋อ
เป็นความใฝ่ฝันของพี่เลย
คืออยากใส่ไอรอนแมนอีกห้าปีพี่ก็แก่พอดีอ่ะ
อ่า
เข้าสู่ช่วง Get to Know ค่ะ
น้องปอครับวันนี้เรามีอะไรมาพูดคุยกันครับ
นี่เลยค่ะ เป็นมือถือจาก Sony นะคะ เป็นรุ่น Xperia แซด ทู นั่นเอง บอกก่อนว่าครั้งนี้ Sony เขาก็ออกแบบมาเรียบหรูให้แฟนๆ
ครับ
ไม่ผิดหวังกันอีกแล้ว ดูจากดีไซน์ภายนอกนี่นะคะ
ครับ
เก๋ไก๋สไลเดอร์มากเลยค่ะพี่แบมค่ะ
อืมเราเคยรีวิว Xperia แซด
อือฮึ
วัน มาแล้ว
ใช่ค่ะแซดวัน
นะครั้งนี้มาเป็น แซด ทู เหมือนเดิมหรือแตกต่างไงบ้างครับ
เขาก็ยังคงความเรียบหรูอยู่เหมือนเดิมค่ะพี่กับทาง
อ่าฮะ
Sony นะ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษยังคงเหมือนเดิมก็คือกันน้ำแล้วก็กันฝุ่นค่ะ
โห กันน้ำกันฝุ่นด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ก็ที่กันน้ำกันฝุ่นนะ เพราะว่าเขาใช้อลูมิเนียมชิ้นเดียวค่ะ
ครับ
มันก็เลยไร้รอยต่อค่ะพี่แบม
แหมเห็นดูกระทัดรัดจับง่ายขนาดนี้นี่หน้าจอกี่นิ้วครับ
ค่ะ หน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้ว น้ำหนักเบาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กรัม
ครับ
แล้วเขาก็บางเพียงแค่ แปดจุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะพี่แบม
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
อีกหนึ่งความสุดยอดของ Sony นะคะที่มีมาทุกรุ่นเลย ก็คือเรื่องกล้องนั่นเองใช่ไหม
อ่าถูกต้องคือถ้าเรื่องของกล้องเนี่ยโซนี่เขาขึ้นชื่อมากๆและยิ่งตัวนี้นะครับ
ค่ะ
Xperia แซด ทู เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่อยู่ในกล้องดิจิตอลของ Sony เลยนะ
ค่ะ
เอามาใส่ในสมาร์ทโฟนตัวนี้เลย ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ ยี่สิบจุดเจ็ด
อือฮึ
ล้านพิกเซล อันนี้จะได้ภาพไฟล์ที่ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับรวมถึงกล้องหน้านะครับ
ค่ะ
มีให้ถึง สอง ล้านพิกเซลเลย คมชัดเอามากๆเลยนะครับ
อืม
และที่เจ๋งไปกว่านั้นครับ การถ่ายวิดีโอนี่เจ๋งเอามากๆเลย
ค่ะ
เขาเรียกว่า
ค่ะ
time shift ก็คือสามารถถ่ายวิดีโอแบบ
Time Shift
slow motion ได้ แล้วไม่ใช่
ค่ะ
slow แบบ slow ธรรมดานะ เพราะถ้า slow แบบ rate ต่ำๆเนี่ย เอาไปทำให้มันช้า มันก็จะกระตุกอันนี้ได้ถึง
ใช่
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per second นะฮะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม นี่กล้องดีๆ ยังไม่ถึงเลยนะคะ
ถูกต้องกล้องดิจิตอลดีๆ ประมาณ ห้าสิบ เฟรม ร้อยเฟรม
ค่ะ
อันนี้จัดไป
ใช่
หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ งั้นถ้าเอามา slow เนี่ยจะได้ภาพที่ smooth มาก เขาเรียกว่าเทคโนโลยี time shift
อืม อยู่ในกล้องมือถือเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับ ก็แค่ปรับโหมดไปเป็น time shift นี่
ค่ะ
ถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ
ค่ะ
พอถ่ายเสร็จเนี่ยสามารถเลือกได้
อือฮึ
นะฮะว่าอยากได้ slow ตรงไหน แล้วมันจะแบบช้าสวยงามมากๆเลย
ค่ะ โอ้โห แล้วภาพก็ชัดไม่กระตุกไม่เบลอไม่อะไรทั้งสิ้น
อืม ภาพชัดน้องปอพูดได้ถูกมาก เพราะว่าเลนส์นี้ไม่ใช่เลนส์ธรรมดานะครับเขาเรียกว่าเลนส์
ค่ะ
G ซึ่งเป็นเลนส์ที่ได้รับรางวัลเลยนะฮะของ Sony นะฮะแล้วก็เป็นเลนส์รางวัลที่อยู่ในกล้องของสมาร์ทโฟน
ค่ะ อื
Sony Xperia แซด
ม
ทู เนี่ยแหละ
ก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าเขาคัดสรรทุกอย่างที่เลิศที่สุดดีที่สุดเอามาใส่ไว้ในโทรศัพท์รุ่นนี้
แน่นอนครับ ใช่แล้วกล้องเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเวลาถ่ายภาพ
ค่ะ
เวลาแสงน้อยๆเนี่ยมาละ
ค่ะ
noise หรือว่า grain นะฮะก็คือ
ค่ะ
ภาพมันจะเริ่มแตกนะฮะมีจุดๆๆๆดำๆ
อือฮึ ถูกต้อง ยิ่งขยายใหญ่ยิ่งแตก
แต่ แน่นอนนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมี F นะฮะหรือว่ารูรับแสงของเลนส์เนี่ยนะฮะถึง
ค่ะ
f สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์
ก็คือถือว่ากว้างมากๆเวลารูรับแสงของเลนส์เนี่ยนะฮะกว้างมากๆ
ค่ะ
แปลว่าแสงสามารถเข้าได้เยอะ
อือฮึ
นะครับ ก็แปลว่าเวลาเราถ่ายใน setting หรือว่าในสภาพที่แสงน้อยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ยังสามารถคมชัดได้อยู่รับแสงได้ดี
รับแสงได้อืม
อีกหนึ่งฟังก์ชันเจ๋งๆเนี่ยคือสามารถเลือกโหมดได้ เป็นโหมดที่พอเราถ่ายแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้ว เราสามารถแตะแล้วก็เลือกได้เลยว่าอยากได้ตรงไหนชัดตรงไหนเบลอ
อ๋อ
ทำให้ภาพนั้นเนี่ยดูเหมือนเป็นภาพจากกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้องดิจิตอลเจ๋งๆ
ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับกล้องของ Sony ที่เขายังคงความชัดนะคะ อีกหนึ่งความพิเศษของ Sony Xperia แซด ทู เนี่ยก็คือการเชื่อมต่อแบบ เอ็น เอฟ ซี ใช่ไหมคะ
การเชื่อมต่อแบบ เอ็น เอฟ ซี เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ แล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยครับ
อืม
แหมในโลกปัจจุบันเราถ่ายรูปเราอยากแชร์รูป
ค่ะ
ส่งรูปให้เพื่อน
ใช่
เพราะว่าอ่ะยืมกล้องถ่ายหน่อยอย่างนี้สมมติ แล้วถ้าอยากได้ไฟล์ โอ้โห ถ้าจะต้องมานั่งส่ง
ค่ะ
ถ้าส่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กบางทีไฟล์มันย่ออย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามี เอ็น เอฟ ซี ทั้งสองไฟล์ แค่เอาเครื่องสองเครื่องมาแตะกัน เขาก็จะส่งไฟล์แล้ว เขารู้แล้วว่าถ้าแตะกันเนี่ย มันต้องส่งไฟล์ไปไม่ใช่โอนแค่ในสมาร์ทโฟนสองเครื่องนะครับ
อ๋ออ๋อ ค่ะ
สามารถโยนขึ้นไปทางทีวีก็ได้ สมมติถ้าดูที่อยากดูที่บ้านจอใหญ่ๆหน่อย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าทีวีมี เอ็น เอฟ ซี ก็สามารถแตะแล้วก็โยนขึ้นไปได้เลย อันนี้แหละฮะคือข้อดีนะฮะของเทคโนโลยีการเชื่อมต่อของ Sony Xperia แซด ทู กับ เอ็น เอฟ ซี ครับ
ลูกเล่นเขาเยอะขนาดนี้นี่ความจำเขาเก็บได้เท่าไหร่คะ แล้วก็จะเก็บเพิ่มตรงไหนยังไงได้บ้างอะคะ
ได้ครับ หน่วยความจำที่มีอยู่ในตัวเครื่องเนี่ยมีถึง สิบหก กิกะไบต์ครับ แต่ว่าเขามีช่อง
ค่ะ
Micro เอส ดี card ด้วย
อ๋อให้ใส่เพิ่มได้สูงสุดเท่าไหร่คะ
สามารถใส่เพิ่มได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์
อ๋อ ก็เยอะอยู่นะคะอืม
เยอะมากๆ แต่ว่าถ้าเท่านี้ยังไม่พอไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีเซิร์ฟเวอร์อยู่บนคลาวด์ชื่อว่า Box นั่นเองก็สามารถ
อือฮึ
add เข้าไปในนั้นได้เก็บข้อมูลไว้อยู่บนฟ้าได้ถึงห้าสิบกิกะไบต์นั่นเลย
ค่ะ บนฟ้า อีกห้าสิบใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่
นี่ก็เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมาก
อืม ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเก็บไม่พอ
ๆ แน่นอนด้านหน้าของเรา
เรายังมีข้างหน้า
เจ๋งบางเฉียบแล้วก็หน้าจอใหญ่ไปเห้งเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่ครับเรากำลังพูดถึง Xperia แซด ทู Tablet นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ
โอ้โห
โห หน้าจอใหญ่แล้วก็บางอย่างที่พี่แบมบอก หน้าจอเนี่ยเขากว้าง สิบ นิ้วใช่ไหม
สิบนิ้วเลย แล้วก็โอ้โห
อืม
ความบางนี่ขอบอกว่าบางมากๆหกจุดสี่
ค่ะ
มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ
อืม
และไม่รู้เขามีกลไกอะไรที่เจ๋งมากๆนะของ Sony ทำให้เครื่องนี้เบามากๆน้ำหนักเบาแค่
ค่ะ เบาอีก
สี่ร้อย สามสิบเก้า กรัมเท่านั้น
อื
โอ้โหแต่หน้าจอนี่อย่างที่ปอบอก
มค่ะ
สิบนิ้วเลย
ใช่ค่ะ คือดูดูหนังดูวิดีโออะไรเนี่ยชัดเต็มๆ แล้วเรื่องกล้องเนี่ยเขาก็มีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังกล้องหลังนี่ก็
ใช่ครับ
แปด ล้านพิกเซล
แปด ล้านพิกเซลครับแล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่
ส่วนกล้องหน้า ค่ะ
สอง ล้านพิกเซลครับแต่ที่เจ๋งอีกเรื่องนึงเนี่ยคือหน้าจอเห็นแบบนี้มีจุดสัมผัสนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าสามารถสัมผัสพร้อมกัน
ค่ะ
เรามีกี่นิ้ว
สิบ นิ้วค่ะ
สิบ นิ้วต่อคน
ค่ะ
ได้ทั้ง สิบ นิ้วพร้อมๆกันเลย
อ๋อ คือเขารองรับนี่จุดสัมผัส สิบ จุดพร้อมกัน
สิบจุดเลย โอ้โห
อื
เจ๋งมากๆ
มไม่ธรรมดาจริงๆนะคะกับ
ครับ
Sony Xperia แซด ทู Tablet ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์แฟนเพจรายการเราเนี่ย
ครับ
ก็เข้าไปกดไลค์ได้นะคะ search ใน Facebook นะคะว่า Mobile Society ค่ะ แล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆกับเรา เรามีของรางวัลแจกให้ด้วยค่ะ
แน่นอนครับ ส่วนตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามา Enjoy Smarter Life กันต่อครับ สนับสนุนชีวิต Enjoy โดย Jaymart
Sony Xperia แซด ทู มาพร้อมกับแอป LifeLog ใช้งานได้ร่วมกับ Smartwear รุ่นใหม่ คุณจึงสามารถจัดเก็บกิจกรรมต่างๆ ได้มากขึ้น Sony Xperia แซด ทู สมาร์ทโฟนสุดล้ำที่ดีที่สุดจาก Sony
ก็ให้เพิ่มเป็น สองร้อย ยูนิตไปเลย
เพิ่มสองร้อยพวง
อ่า
เมืองไทยแปลกจะยากดีมีจนทุกคนมีมือถือใช้
ใช่ใช่ แล้วที่
ไปใส่ครับ
ไปลำลูกกาคลองสิบห้า
เมืองไทยแปลกแท็กซี่กลัวผู้โดยสาร
ไปไหน
ผู้โดยสารก็กลัวแท็กซี่
ไม่ไม่ไปแล้วอะค่ะ
พอดีไม่ต้องไปไหนกัน
ฮัลโหลเจมาเหรอคะ มาส่งที่บ้านเลยนะคะ
เมืองไทยแปลกไม่ใช่นาฝนแต่ทุกคนก็ยังมีสิทธิ์เปียกเมืองไทยเมืองเกษตรขนาดร้านขายมือถือยังขึ้นอย่างกระดอกเห็ดแปลกเมืองไทยวันข้างหน้าจะแปลกกันไปถึงไหนเจมาร์ทก็ไปรอให้บริการโทรศัพท์มือถืออยู่ที่นั่นแล้ว
Years of development have created the perfect phone. Born from one single piece of seamless, high-quality metal. Every detail meticulously designed. Every function perfectly imagined. The H T C One M eight. See it. Feel it.
ได้เวลาเปลี่ยนจากมือถือเครื่องเดิมมาเป็นมือถือ สามจี ที่เป็นได้ทั้งกล้องถ่ายรูป เป็นวิทยุและเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เป็นทีวีเคลื่อนที่ดูฟรีเดือนละ ห้าร้อย เมก ใหม่ True Super One มือถือ สามจี ที่ครบและคุ้มที่สุด ใช้กับซิม สามจี จาก True Move S ยิ่งโทรชัดทั่วไทย True Super One เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับค่าโทรและเล่นเน็ตฟรีเท่าราคาเครื่อง เปลี่ยนเป็นมือถือ สามจี ได้แล้ววันนี้ที่ True Shop เซเว่น อีเลฟเว่น และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
Jaymart เปิดเวทีล่าฝันให้วัยมันโชว์สเต็ปแดนซ์กับการประกวด Jaymart Cover Dance สองพันสิบสี่ เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาท เปิดรับสมัครวันนี้ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาร่วมชม ร่วมเชียร์ และช็อปมือถือที่ขนโปรโมชั่นมาลดกันเพียบ และพบกันวันที่ สามถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ชั้น G Main Atrium Seacon Square ดูรายละเอียดและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจมาร์ท ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สแลช คัฟเวอร์แดนซ์ สองศูนย์หนึ่งสี่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด กลับเข้าสู่ช่วงที่สองครับ กับช่วง Enjoy Smarter Life ปอครับปกติแล้วช่วงนี้เราต้องมานั่งคุยกันไหมเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงให้มันยืนในวันนี้
พี่คะ ครั้งนี้นะคะ มันจะต้องแนะนำแอปที่ใช้พื้นที่ค่ะพี่
แอปใช้พื้นที่อะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะทำไม
ใช่ค่ะ พี่แบมชอบเล่นเกมปะคะ
ชอบครับชอบ
ชอบออกกำลังกายปะคะ
โอ้ยยิ่งชอบเขาใหญ่เลยออกกำลังกายเนี่ย healthy เออ
อืมรักสุขภาพใช่ไหม นี่เลยแอปที่ปอจะมาแนะนำชื่อว่า
อ่ะฮะ
Go Dance ค่ะ
Go dance
ใช่ ไปเต้นกัน
Go dance แบบไปเต้นกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แอปนี้นะคะพี่มันไม่เหมือนไม่เหมือนแต่ก่อนใช่ไหมนั่งกดปุ่มนู่นนั่นนี่
ครับ อ่าฮะ
อันนี้ไม่ใช่เลยค่ะ อันนี้นะ เราจะต้องขยับตัวไปพร้อมกับกราฟิกมาให้เรา คือเต้นตามไปด้วย
อ๋อ ก็คือเป็นการออกกำลังกายจริงๆเลย
ใช่ค่ะใช่
ต้องขยับแข้งขยับขาขยับมือขยับแขน
ใช่ใช่ สงสัยแล้วสิมันทำงานยังไงเจ้าแอปตัวนี้นี่เลยค่ะ
เออ ครับ
เปิดเข้าไปที่แอปนี่ค่ะ Go Dance นะคะแล้วก็เขาจะมีให้เราเลือกว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอืมพอเลือกเพศเสร็จปุ๊บ
ครับ อ่าฮะ ครับ
เขาก็จะให้เราเลือกว่าจะเล่นเดี่ยวหรือว่าเล่นคู่ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเนี่ยเขาจะให้เรา
ครับ
sync ตัวเราเองเข้ากับแอปนี้อย่างเงี้ย
ครับ อ่าคือเขาใช้กล้องหน้าเป็นเซ็นเซอร์ในตัว
ใช่ค่ะ
เป็นตัวตรวจจับ
ใช่ ใช่ค่ะตัวจับ
movement ของเรา การขยับเขยื้อนของร่างกายเรา
ใช่แล้ว
แล้วก็จะ
ใช่
sync เซ็นเซอร์ตรงนั้นเนี่ยกับตัวกราฟิก
ใช่ค่ะแล้วเราจะได้แต้มได้คะแนนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
เราต้องเต้นให้ถูกท่า
เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องใช้พื้นที่เดี๋ยวน้องปอโชว์ให้ดูก่อนนะ
อืม ได้ค่ะได้
อ่านี่โอเคอ่าน้องปอไปยืนเลย
ได้เลย
โอเค
แล้วก็ sync แบบนี้ค่ะ เขาจะให้เราทำท่านี้นะคะ
อ่า
อ่า แล้วเขาจะตรวจเซ็นเซอร์ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะ เดี๋ยวปอจะเต้นตามนี้เลยเขาจะมีท่ามาให้ที่มันอยู่นิ่งๆนะคะ
ครับ อ๋อ
นี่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 เอ้ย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 แล้วก็จะมีเอ่อเหมือนกับแสดงตัวปออยู่งั้นนะคะ ว่าปอทำท่าเขาถูกไหม ไอ้ <laughs> ถ้ามัน advance มากเลยค่ะ
แล้วคือกล้องเขาก็จะจับ
ใช่ใช่แต่แนะนำว่าเอ่อต้องมี
ท่าน้องปลาอยู่
basic เต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าตามไม่ทันเลยค่ะ ตายแล้วอ่ะพี่แบมอ่ะ
ห่วยมากน้องปอ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะมีประเมินสกอร์ของเรานะว่าได้เท่าไหร่
ครับ
เฮ้ย ได้สามหมื่นได้เกรด B อ่ะพี่
ให้เกรด B เลยดู
นิวอะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยแสดงว่าแบบเราก็มี skill ไงเต้นมั่วๆเขาก็แบบรู้ว่าเราเต้นได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
พี่แบมไม่ลองจริงเหรอเขามีแบบคู่ด้วยนะคะพี่แบบเต้นสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองคนเลยเหรอ
ใช่แต่แบบเราก็ต้องลิงก์กับ
ดีไหมฮะ
Facebook เล่นกับเพื่อนเราเราสามารถที่จะแบบแชร์ไปเออ
คนเดียวก่อนมา
คนเดียวก่อน
เดี๋ยวพี่โชว์เทพให้ดูมา
<laughs> ได้มาเลย อ่ะ โอเคไหมคะ
มาแล้ว
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
นี่ ทำไมง่ายกว่าของปอล่ะ
ใครจะได้คะแนนมากกว่ากันนะฮะ
เมื่อกี้ปอสามหมื่นกว่านะ
เมื่อกี้ปอสามหมื่นห้านะ
อ้ายได้มากได้เอง
อันนี้ต้องโพสต์อันนี้ต้องโพสต์เลยแชร์ Facebook เลยอวดเลยซิงค์เลยอวดเลยอวดเลย
อ่ะ โอเค แล้วเหรอ โอเค
โอ้โหเป็นเกมที่สนุกเลยเนี่ย
ใช่ คือได้เหงื่อจริงๆอ่ะ
เรียกเหงื่อพอสมควรเลยนะฮะแอปนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ใช่แล้วแบบ
Go Dance
Go Dance ค่ะ
โอ้โหรีบไปโหลดเลยครับ Go Download เลยนะครับแล้วคุณจะติดใจอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้นะคะให้แชร์ Facebook ด้วยนะคะพี่
อ่า
อย่าลืมนะท่านผู้ชมอ่ะสามารถเข้าไปแชร์แล้วก็เอามาอวดกันว่าคุณได้สกอร์เท่าไหร่
ครับ
มาแข่งสู้พี่แบมกับปอได้หรือเปล่านะแล้วก็ที่สำคัญต้องเข้าไปกดไลค์แฟนเพจเราด้วยนะคะ
แน่นอนครับ
อย่าลืม
ถูกต้องครับผม
ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมพี่แบม
เหนื่อยแล้วครับขออนุญาตไปพักกันก่อนนะครับช่วงหน้ามา Gadget Update กันต่อครับ
และเจ็ด ค่ะ
สนับสนุนชีวิต Enjoy โดย Jaymart
โฟกัสเร็ว ชัดได้ในพริบตา ดาวน์โหลดเร็ว ไม่ว่าจะมุมไหนของโลก สนุกเต็มที่ ไม่มีอะไรต้องห่วง แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตทำอะไรได้อีกเยอะ Samsung Galaxy เอส ไฟว์
เยอะขึ้นได้อีก เพราะได้เน็ตเพิ่มฟรีอีก สามสิบหก กิกเมื่อสมัครสมาร์ทโฟนแพ็กเกจจาก ดี แท็ก
สามร้อยหกสิบห้า วันอีออนให้คุณเติมเต็มความสุขไม่รู้จบ เติมความเร้าใจในทุกวินาที เติมความสนุกให้กับโสตสัมผัสของคุณ เติมความมันในวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เติมเต็มความอร่อยได้ทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน อีออน ให้คุณเติมเต็มความสุขไม่รู้จบ
เอ ไอ เอส Super Combo Black Series ที่สุดของสมาร์ทโฟน ดีไซน์เฉียบ Black Series รุ่น สี่จุดศูนย์ เพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าเติมเงิน ฟรีค่าโทรเท่าราคาเครื่อง และลูกค้ารายเดือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าบริการ พบ เอ ไอ เอส Super Combo Black Series ที่ เอ ไอ เอส Shop Telewiz และร้านค้าที่ร่วมรายการถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ พิเศษ เอ ไอ เอส Mobile บี พี แอล ให้คุณเชียร์พรีเมียร์ลีกสดผ่านมือถือ เอ ไอ เอส สามจี สองพันหนึ่งร้อย
ติดมือถือขนาดเนี้ย อุปกรณ์เสริมไหนๆ ก็ไม่จำเป็นเท่าฟิล์มถนอมสายตาโฟกัส เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอทำร้ายเซลล์จอประสาทตาโดยที่เราไม่รู้ตัว ฟิล์มถนอมสายตาโฟกัส มี Blue Light Cut เทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตา ติดมือถือจัดให้โฟกัสถนอมสายตาคุณนะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะช่วง Gadget Update นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
ๆ เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห หน้าตานี่ภูมิใจมาก ๆ เลยนะ นี่นะฮะที่น้องปอกำลังสวมใส่อยู่ ไม่ใช่ฝั่งขวานะครับ แต่ฝั่งซ้ายนะฮะ
<laughs> ฝั่งนี้เออตรงนี้สิ
อันนี้คือ Smart Band ครับ จากบริษัท
คือใส่เก๋ๆ
Sony นั่นเอง
รูปลักษณ์ภายนอกนี่ก็
แฟชั่นมากเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เข้ากับแขนนะคะเข้ากับข้อมือดีอะค่ะ
ครับ อ่าแน่นอน
<laughs> นอกจากจะดูดีแล้วผิวสัมผัสเขาจะแบบนุ่มอะใส่แล้วแบบสบายสบายแขนใช่ค่ะ
ครับ อืม ใส่สบาย คือจริง ๆแล้วที่เขาผลิตมานะฮะ เพื่อให้ใส่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน
อืมใส่
เจ็ดวันต่ออาทิตย์
ใส่ตลอดได้เลยเหรอคะคือไม่ว่าเราจะทำอะไรกิจกรรมอะไรที่ไหนก็ใส่ได้ตลอด
ใส่ตลอดได้เลย นี่คือวัตถุประสงค์ของเขาเลยแหละครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
Smart Band สามารถตรวจจับ
ค่ะ
กิจกรรมที่คุณทำระหว่างวัน และแม้กระทั่งตอนกลางคืน การนอน การกิน
ค่ะ
ตรวจจับได้หมด
ยังสงสัยอยู่ว่าเท่าที่ดูมันก็ไม่เห็นจะมีปุ่มอะไรเลย แล้วมันจะทำงานยังไงล่ะคะเนี่ย
เนอะมันดูว่าเออแล้วมันจะส่งข้อมูลมาให้เรายังไง ตรวจจับยังไงแน่นอนครับ
ใช่ค่ะทำยังไงคะ
อันนี้เนี่ยต้องทำงานกับแอปพลิเคชันนะฮะของ Sony ชื่อว่า LifeLog นั่นเอง
ค่ะ
สามารถไปหาโหลดได้นะครับ เป็นแอปพลิเคชันฟรี
อืม
โหลดลงมาแล้วเนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันที่จะสามารถใช้คู่กับ
อ๋อ
Smart Band นี่เองครับ
อืมค่ะ
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยประกอบกันเป็น Smart Wear
Smartwear
นี่คือชื่อของเขา
โอ้โห คือชื่อเต็มๆของเขาเมื่อประกอบร่างกันแล้วอืม
ใช่ครับถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ควบคู่กับแอปพลิเคชัน LifeLog ครับ อย่างแรกที่ต้องทำนะครับ วิธีการเชื่อมต่อของทั้งสองอย่างเนี่ยคือเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ครับ
บลูทูธอ่ะ
setup ง่ายๆนะก็แค่กดหนึ่ง
เปิด
ครั้งแล้วก็
ค่ะ
pairing
อ่ะ เดี๋ยวปอถอดออกมาก่อนจะได้สะดวกขึ้นจะได้เห็นชัดๆนะคะ
ดีครับ นี่
ก็จะมีไฟขึ้นเล็กๆ เป็นปุ่มเล็กๆ ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับเป็นปุ่มเล็กๆด้านข้างนี้นะ นี่ก็สามารถปรับโหมดได้ว่าเอาเป็น day mode หรือว่าเป็น
ค่ะ
night mode สามารถดูได้เลยตรงนี้ แคลอรี่ที่ burn ต่อวันเขายังทราบเลย ใครนะฮะที่ ชอบดูแลสุขภาพ
ค่ะ
นะฮะและอยากทราบว่าเฮ้ยตัวเองทานเข้าไปเท่าไหร่ input เท่าไหร่
เผาผลาญเท่าไหร่แล้ว
output เท่าไหร่ อันนี้สามารถตรวจจับได้อย่างละเอียดเลย
ค่ะ ละเอียดเลย
นั่นคือดีมากๆเลยนะ ตอนที่เรากินเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยข้าวเที่ยงเรากินไปประมาณนี้กี่แคลอรี่แล้วตอนเย็นควรจะเบาๆขนาดไหน
ค่ะ อืมเราไม่ต้องมาคำนวณเองเลยจดว่าอุ๊ยวันนี้ฉันทานกี่แคล่ควรจะออกกำลังกายกี่แคล
ใช ใช่ครับ
อันนี้คำนวณให้เราเรียบร้อยเลย
แน่นอนครับ ซึ่งพอเข้ามาเนี่ยมันก็จะสามารถสร้าง
ค่ะ
goal ได้นะ
ค่ะ
ว่าวันหนึ่งอ่ะตั้งไว้ว่าคุณอยากได้ให้ไม่เกินกี่แคลอรี่
ตั้งไว้ ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่า สองพัน แคลอรี่
ค่ะ
อยากลดน้ำหนัก
อือฮึ
นี่ก็เซ็ตเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็สวมใส่เขาก็จะตรวจจับแค่นั้นเอง
อ๋อแล้วก็มาดูตอนสุดท้ายก่อนนอนว่าแบบ เอ้ย เราเผาผลาญไปได้ตาม
ใช่ครับ
goal เราหรือเปล่า
ใช่สามารถดูได้
อืมค่ะ
หรือจะดูเป็น step ก็ได้
ค่ะ
อยากดูว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเดินกี่ก้าว การเดินก็เหมือนเป็นการออกกำลังกาย
ค่ะใช่
ทำให้เรากระฉับกระเฉง
อือฮึ
นี่กดเข้าไป ก็มี goal อีกนะฮะ คือมันเจ๋งตรงที่ว่า
อ๋อนี่เขาเห็น
มันสามารถเซตได้ว่าเราอยากได้เป้าหมายเป็นยังไง
ค่ะ
คือชีวิตเราเหมือนมีเป้าหมายมากขึ้นอ่ะ พอมีเจ้าตัวเนี้ย
ค่ะ ชีวิตมีเป้าหมายมากขึ้น
ใช่
อืม
เนอะเป็นอะไรที่ดีเนอะแล้วพอชีวิตเรามีเป้าหมายเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เราก็จะสามารถตรวจจับประเมินตัวเองได้ว่าเฮ้ย
ค่ะ
เรากำลังทำในสิ่งสิ่งเนี้ยทำให้เข้าสู่เป้าหมายนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
นี่จากรูปนี่เขามีกราฟแสดงผลให้เรา
มีกราฟแสดงผลเลยครับต่อวัน
เปรียบเทียบกันด้วยนะคะอืม
รายวันเลยใช่ เนี่ย daily goal นะฮะ สามารถเลื่อนได้เลยว่าอยากได้เป็นกี่ก้าว
หากี่ step นะเขาเขียนเป็น
อ่ะขี้เกียจหน่อยก็ห้าร้อยพอ
ห้าร้อย
<laughs> นะครับ
ค่ะ
สามารถ set goal ได้ การนอนนี่ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาสามารถตรวจจับได้เลยว่าเราเนี่ยนอนเป็นยังไง หลับลึกไหม
ค่ะ
หรือว่าหลับหลับตื่นตื่นไหม อันนี้ตรวจจับได้หมดเลย
ค่ะ ดูได้ด้วยเหรอคะ
จาก ร่างกายของเรา จาก
เหมือน
การเต้นของหัวใจ
อ๋อ เพราะว่าเราใส่ไว้ในกับข้อมือ
เออ
ข้อมือแล้วก็มีชีพจรอยู่แล้ว เขาก็จะตรวจจับตรงนี้ได้
ใช่ ใช่ครับ ซึ่งเขาก็สามารถ
อืม
ทราบด้วยนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เวลาที่เราควรจะตื่นน่ะ
ค่ะ
คือกี่โมง
คือเขารู้ รู้หมดทุกอย่างเลย
อืม
ฉลาด
เจ๋งมาก
เป็น เป็นแบรนด์ที่แบบอัจฉริยะมากๆเลยนะคะ
ๆอัจฉริยะจริงๆนะฮะ นี่จะเขียนไว้เลยเห็นไหม deep sleep กี่นาที
ค่ะ
light sleep กี่นาที ก็คือหลับลึกนานขนาดไหน
อืม คำนวณเป็นนาทีเลย
ใช่ เนี่ยตื่นตื่นกี่โมงอะไรเงี้ยฮะ เซตได้เลย
อืม
แล้วก็มี set goal ได้ด้วย
ค่ะ ทุกอันจะมี goal ให้
สุดยอดมากๆ
ให้เราตั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อย่างที่พี่แบมบอกชีวิตเราจะมีเป้าหมายมากขึ้น
ใช่
ในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเองรักษาตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ดีมากๆ จริง ๆ ฮะ
โอ้ยพี่แบมคะนี่เราใช้ตลอดทั้งวัน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนาดนี้แล้วแบตเขาไม่หมดเหรอคะเนี่ย
โอ้เขาสร้างมาเพื่อให้อยู่ได้นานพอสมควรอยู่แล้วครับ แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องการชาร์จแบต
อืม
อันนี้สามารถถอดออกมาได้นะฮะนี่เปิดมาด้านหลังนี้
ค่ะ อ๋อ คืออันเล็กๆนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือตัวเล็ก ๆ นี้เลย นี่แค่ถอดออกมา
อ๋อแล้วก็มีช่องชาร์จแบตอยู่ตรงนี้
ถูกต้องนี่ครับ
อื
มีรูไมโคร
ม
ยู เอส บี อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถเสียบได้เลย แล้วก็ชาร์จแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โห
สามารถใส่ได้นานเลยนะครับ
ค่ะ
หลายวันเลย
แล้วตัวสายนี่มีแค่สีดำสีเดียวหรือเปล่าคะพี่แบบ
โอ้โห ไม่ได้มีแค่สีเดียว
ค่ะ
หลายสีมากๆ คือสีส้ม สีฟ้า สีม่วง
สีเขียว สีชมพู
สีเขียว โอ้โห
สีที่ปอชอบชอบอะไรมีหมดเลย สีฟ้า
ฝนตกเสร็จดูเลย แถบรุ้งเนี่ยมีสีอะไรบ้างอยากได้สีไหนเยอะมากเลยครับ
สายรุ้ง มีทุกสี โอ้โห ยิ่งก็ดีเลยสิคะแบบใครชอบสีไหนก็แบบเลือกหาใส่เอาได้เลย
ใช่ครับ
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ครับ ใช่
ชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แน่นอน เราไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์นะว่าเอ้ย
ค่ะ
อันไหนจะเหมาะกับไซส์เราผู้หญิงผู้ชายใส่อันเดียวกันได้หรือเปล่าได้ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาได้ดีไซน์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ให้เป็นเหมือนนาฬิกา
อืมเป็นปุ่มเป็นล็อกเลยว่าเราจะ
ก็คือ ใช่ เป็นล็อกสามารถ
อื
เลื่อนได้นะครับว่า
ม ค่ะ
ข้อมือเล็กก็เข้ามาลึกหน่อย
แล้วก็ใส่ง่ายด้วยนะคะ
นะข้อมือใหญ่ก็
เมื่อกี้ปอลองใส่ดูแล้ว
อืม แป๊บๆหมดเวลาลงเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ใช่ แป๊บเดียวเองเนาะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเรานะพี่แบม
ครับ
ก็มากดไลค์กันเยอะๆนะคะ ในเพจ Mobile Society แล้วก็เข้ามาติดตามอัปเดตข่าวสารรายการของเรา
ใช่
แล้วก็เข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลกับเราด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ สามารถมาเจอกันใหม่ได้อาทิตย์หน้ากับรายการ Mobile Society ครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ